ทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องBamBam Girl นะคะยูฮู ตอนนี้เราอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Escape the
Dinner Obby
ทุกคนใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลย
ลุย น่าจะเป็นในร้านอาหารใช่ไหม
ใช
เป็น obby ในร้านอาหาร
่
เรียบร้อยพ่อแบงค์ตัวแตกแล้วแบม
ด่านนี้เราจะไม่รอกันนะคะ
เฮ้ย รอหน่อยสิ
โอเค งั้นหนูไปรอด่านที่สองนะ พ่อแบงค์หนูว่าน่าจะเป็นน้ำเป๊ปซี่อ่ะ
เหรอ เมื่อกี้พ่อแบงค์จะลักไก่กระโดดไม่ได้นะจ๊ะ ต้องกระโดดตามด่าน
มาเร็วพ่อแบงค์
ฮึบ
อยู่นี่
เฮ้ย เอ้ย รอกันก่อนนะ อือหือ เกือบ อันนี้คือห้ามโดนอะไรอ่ะ
ห้ามโดนเฟรนช์ฟราย
โอ้ย
อุ้ยอยากจะกินเฟรนช์ฟรายแต่มันดันมีพิษอ่ะ ใช่ไหม
ตัวแตกเลย รอก่อน
เร็วจะทนดูไม่ไหวแล้วนะ
ชึบ ฮึบ เฟรนช์ฟรายจ๋า ฉันไปก่อนนะจ๊ะ
เรา โอ้โห
โห อันนี้เป็นไรอ่ะ มันเหมือนคล้ายๆกับโดนัทหรือว่าเป็นแฮมหรือเป็นอะไรเนี่ย
วาฟเฟิลเอ้ยไม่ใช่แพนเค้ก
เป็นอะไร เออ แพนเค้ก ใช่ใช่ใช่
มาถึงแล้วนะ
สวัสดีจ้าแพนเค้ก สวัสดีครับ
ตัวฟ้า
เจ้าตัวฟ้าปะลุย
ตัวฟ้าไม่ยอมไปอ่ะ มันดื้อมากเลยใช่ไหม
อันนี้โดนัทใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ตัวขาว
โอ้ยพ่อแบงค์โดนโดนัทอ่ะ
เราห้าม
ตัวแตกเลย
อ๋อ หนูรู้แล้ว เราห้ามโดนเส้น
เหรอ
พ่อแบงค์มาถึงยังเนี่ย
ขอ save ก่อนแล้วกัน อันนี้วอฟเฟิลแน่นอนเลยเนี่ย
ใช่
วอฟเฟิลจ๋า ฉันมาแล้ว
อุ๊ยเราห้ามโดนไอติม
อุ้ย โอ้แต่ฉันอยากกินนะ อุ้ย ตัวแตกเหมือนกันเลย
อยากจะกินรสช็อกโกแลตอะ
ใช่เฮ้ย ใครตัวแตกอีกแล้วเนี่ย
หนูนี่ หนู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 
ต้องกระโดดมั้งแบม โอ้โห ตรงนี้เดินยากอ่ะ
โอ๊ย
อุ้ยต้องเดินขึ้นเดินยากแบม มาเลยแบมรอข้างบนนี่ครับ
โอเค
โห นี่มันเป็นห้องไอติมหรือว่าห้องขนมหวานอ่ะ โห สุดยอดเลย
อยากกินไอติมอ่ะ
อุ้ย อันนี้กระโดดยากแน่เลย ฮึบ
โอ้ใครบอกหรอง่ายจะตายเห็นไหมหนูบอกแล้วหนูเล่นเซียนกว่าพ่อแบงค์อีก
ฮึบ โอ้ ก็พ่อแบงค์เล่นไม่เก่งอ่ะ เราต้องไปทางไหนเนี่ย เข้าประตูเหรอ
ใช่
โห นี่แฮมเบอร์เกอร์
หนูจะใกล้ถึงแล้วเนี่ย
รอก่อน รอฉันก่อน
อยากกินป๊อปคอร์นอะอยากจะไปโรงหนัง ยำยำยำ
ไป อุ้ยกระโดดนะ
ยำยำยำ
อุ้ย
ยำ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 
พ่อแบงค์เกือบกระโดดไม่ผ่านเมื่อกี้เนี้ย
ยำยำตาย ตาย ตายทุกคน
พ่อแบงค์รอแบมอยู่ตรงนี้นะ แบมดูพ่อแบงค์รอแบมดิ จริงๆอันนี้เพื่อนๆตามแบมมาเล่นก็ได้นะ สนุกนะ
ใช่
เหมือนว่าเราเข้ามาในร้านอาหารเนาะใช่ไหม
ทุกคนเราลืมไปเลย
อุ๊ยอันนี้น้ำห้ามโดน
ด่านฟาร์มเราอ่ะขอให้ทุกคนนะคะ มากดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็มา บอกได้นะคะว่าอยากให้เราเล่นด่านไหนบอกได้เลยนะคะ
ใช่ เฮ้ย พ่อแบงค์ไปไหนอะ เอ้าอยู่ดีพ่อแบงค์ผ่านมา
เฮ้ยอีน้ำลาย
อย่าบอกนะอันนี้เราเข้ามาในปากเขาอะ
เฮ้อเราก็ต้องอยู่กับปากเขาดิ
ไม่ใช่แบมเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเนี่ย เราโดนกิน
ฉันหิว
เห็นไหมเนี่ยเราไปอยู่ด้วยกันเนี่ยเราอยู่ในปากมันดูก็ดีมีฟัน มีลิ้นไก่เขา
ทุเรศ มาก
โอ้ยเข้าไปในคอ
ว้า ย เอา
เอา นี่คืออะไรอ่ะ
หนูมายันนี่เลย
อุ้ยเราเข้ามาใน เอ้าทำไมเราตาย เอ้า
เฮ้ย
อ๋อ เราโดนกินใช่ไหมเราเข้ามาในกระเพาะเขาใช่ไหม ใช่ป่ะแล้วเราต้องไปทางไหนอะ
พ่อแบงค์อันนี้คืออะไรอ่ะ
กระโดดขึ้นหรือเปล่า
เฮ้ยพ่อแบงค์เราเห็นหัวใจแล้ว พ่อแบงค์
อุ้ยเราขึ้นไปในร่างกายมนุษย์เหรอเนี่ย
เดี๋ยวถ้าเกิดพ่อแบงค์ เห็นหัวใจของไอตัวยักษ์อะพ่อแบงค์ต้องตะลึงแน่
อุ้ ย อันนี้ไปไง โอ้ยพอแบงตายดิ ห้ามโดนไอ้สีม่วงๆอ่ะ แต่ม่วงคืออะไรกันไม่รู้
แต่หนูก็ไม่ชอบสีม่วงอยู่แล้วอะ
ฮึบ
เฮ้ยเราโดนหัวใจได้
ฮึบ
เฮ้ย หัวใจมันเต้นแรงมาก
โอ้ย โอเคโอ้โหดูหัวใจ
พ่อแบงค์เราสามารถเข้าไปอยู่ในหัวใจได้ด้วย
อันนี้เป็นกระดูกเขาแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่มันเรียกว่าไส้ติ่ง
<laughs>
<laughs> ทุกคนมันคือไส้ติ่ง
อุ้ย ตกตายเลย
ว้าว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 
เพราะมันเป็นคือกระดูกเขานะ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ปึ๊บ แบมอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่อ่ะ
อ้าวแบมยังไม่ผ่านเหรอ
หนูยังไม่ผ่านกระดูกอ่ะ
เอาเหรอ
แล้วมันต้องมาเริ่มต้นใหม่จากตรงนู้นเลยนะ
ใช่ใจเย็นๆกระโดดใจเย็น ปึ๊บโอเคไป อันนี้คืออะไรครับเนี่ยโอ้โหนี่กระดูกของจริงจ้า
นี่
ตกทั้งคู่ตาย
<laughs> มันคือไส้ติ่งพ่อแบงค์ ไอ้เมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
มันคือไส้ติ่ง
ตายแล้ว
พ่อแบงค์ ทำไมหนูตายหนูมาเริ่มต้นจากตรงนี้เลยอ่ะ
นี่ หนูไม่ได้กด save เหรอ
save แล้ว พ่อแบงค์อันนี้เราโดนแดงได้นะ พ่อแบงค์
โอ้ยทำไมกระโดดไม่ผ่าน
แล้วเราก็ต้องมา save ตรงนี้เลยอ่ะ
ฉันสงสัยเมื่อกี้หนูไม่ได้กด save หรือเปล่า
จริงด้วย
ใช่ไหม
จริง
ไม่ได้ save นะ
ใช่
แบมเหยียบกระดูกข้างๆนะถึงจะผ่าน ปึ๊บ
ทุกคน
อึ๊บ
อุ้ยหนูไม่ชอบไส้ติ่งเลย
โหยอันนี้เรามาถึงกระเพาะแล้วแบมขึ้นมาเหยียบกระดูกเขาหรือยัง นั่นแหละเข้ามาเลย เดี๋ยวซ้ายเหยียบกระดูกข้างๆกระดูกข้างๆเหยียบข้างๆ
เออ เมื่อกี้หนู save แล้วนะ
ต้องเหยียบข้างๆแบม นั่นแหละนั่นแหละ อย่าเหยียบตรงกลางเหยียบข้างๆ เห็นไหมเพราะข้างๆมันใหญ่
โอ้ย
ฉันรอเธออยู่ข้างบนนี้นะ
โอ้ยวาย
ขางๆหนูเห็นไหมล่ะข้างๆอ่ะ
โอ้ ย จงแกล้งเป็นชายชะ
ไม่ใช่หนูเห็นไอ้ตรงตุ่มๆป่ะหนูต้องเหยียบตรงตุ่ม
ต้องตุ่มๆไหนอ่ะ
ๆนี่ไงอ่ะเดี๋ยวมันจะกระโดดลงไปให้ดูเนี่ยเขากระโดดตรงนี้กัน
อ๋อ
นี่มันกระโดดลงไปหาแบมเฉยเลยเห็นไหม
เฮ้ยมารับหน่อยดิ
เนี่ย ตามฉันมา
ตรงนี้เหรอ
นี่กระโดดฟุตเดียวจบเลยเห็นไหมอ่ะ save อย่าลืม save
พ่อแบงค์เดี๋ยวหนูดูให้
เอ๊ะอันนี้อะไรไม่รู้นะลองเหยียบไหม
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
แหละ อันกลางไม่ใช่
อันนี้ อันนี้
อันไหนอันไหน
อันนี้
ใช่ไหม โอเค
ใช่ เดี๋ยวหนูดูก่อนนะ
เพราะว่าอันนี้นะเอ๊ะอันไหนลองดูแล้วกัน
อันนี้ไม่ใช่ อันกลางไม่ใช่
เนื้ออันกลางไม่น่าใช่
อันนี้ อันนี้ อันนี้
โอเค ทีนี้อันกลางแหละพอว่านะ แหละ
อันนี้
<laughs>
อันนี้ไม่ใช่ หนูต้องเป็นกลางๆเลยโอ้
อันไหนอันไหน
ไม่ใช่
แบมอันนี้อันไหนอ่ะ
อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้
โอเค
แล้ววันนี้
และอันเนี้ย เพื่อนว่าอันกลางไหมเฮ้ยอันขวาสุดเฉย
ไม่ใช่
ฉันต้องการเซฟจ้า
พ่อแบงค์อันนี้เราห้ามโดนสารสีเขียวไม่งั้นตัวเล็กตายเลย
โอ้โห อุ้ย ต้องกระโดดใช่ไหม
นี่เห็นไหมตัวเล็กตายเลย
ต้องกระโดดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่หนูก็นึกว่าเดินชิวๆ
เออ <laughs> โดดย่อย
ทุกคนด่านนี้สนุกมากเลยอ่ะ พ่อแบงค์หนูรู้แล้วเรามาอยู่ในไหน อ้าว ตัวสารเขียวอันสุดท้ายไม่ตายพ่อแบงค์ หนูขึ้นกระดูกไปก่อน
อุ้ยอันนี้ไม่เป็นอะไรของเขาเนี่ยมันเต้นตุ๊บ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 ด้วยเนี่ย
หัวใจ
อันนี้เราไปยังไงอ่ะ อ๋อปีนขึ้นแล้วหนูตายเรื่องอะไรเนี่ยแม่
ก็หนูอ่ะไปโดนอะไรก็ไม่รู้
ห้ามโดนสีขาวหรือเปล่า อ้าวขึ้นมาสิ
ไปไม่ได้
อ้าว
สงสัยหนูต้องตาย แหวะ
เอ้าทำไมพ่อมันตกลงมา มา ฮึบปีนขึ้นไป ทำไมเมื่อกี้พ่อมันตกลงมาวะ นี่เราอยู่ในร่างกายคนนะเนี่ย เขากินเราเข้ามาเฉย ก่อนนะ ฮึบอ๋อต้องกระโดดฮึบ โหอันนี้โหดมากแบม
ตาย
<laughs>
<laughs> ทุกคน
ตายคู่จ้า
ใช่ ทุกคนเราต้อง โอ้โห
<laughs> พ่อแบงค์รอดแล้วจ้า <laughs>
โอ้โห
ต้องค่อยๆมาทีละช่องแบม มาทีละช่องนะ
ทำไมหนูว่าอันสุดท้ายต้องเป็นขี้แน่
นี่ อุ้ย <laughs> อุ้ยทำไมมันลื่นอ่ะ <laughs>
ก็เนี่ยมัน
น่าจะเป็นอึมันแล้วล่ะเนี่ย
อีก็ถึงว่าทำไมมันเหม็น
ไป วู้
อุ๊ย
เอา
ทุกคนตาย
ฮึบ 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 อุ้ยพลังผ่านแล้ว
พ่อแบงค์แล้วพ่อแบงค์นี่อยู่ตรงไหน
อ้าว ออกมาอยู่ตรงนี้เฉยอ๋อนี่ไงคนนี้ไงคนนี้ที่กินเราเนี่ยตัวเขียวๆตัวยักษ์อ่ะ
นี่ เฮ้ยคนเสื้อฟ้าหรือเปล่า คนเสื้อฟ้าหรือเปล่า
คนนั้นแหละคนนั้นแหละเขากินเราไป
เหรอ แล้วเราก็มาเจอไส้ติ่งนี่เดี๋ยวก็ตีซะเลย
โอ้จะผ่านอยู่แล้ว เดี๋ยวให้แบงเล่นให้แบม โอเค โอ้ยตาย
ทุกคนอันนี้หลอกเล่นนะคะ
<laughs>
<laughs> ทุกคน นี่มันหลอกนะคะเราแค่แกล้งนะคะ Amber birthday
โอ้ยมันชอบหยุดอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ แบมอยู่เฉย
น้ำน้ำเหนียว น้ำเหนียวเหนียวโอ้จอลีเบ เดี๋ยวหนูไปอยู่ข้างในก่อนนะ หนูดูข้างในก่อน พ่อแบงค์
อ้าว
พ่อแบงค์เจอแล้วตะลึงเลย ถ้าเกิดพ่อแบงค์เจอนี่พ่อแบงค์ตะลึง
save ให้ฉันก่อน สวัสดีจ้า เฮ้ยกระโดดไปไหนเนี่ย
เฮ้ยอยากกินเป็น
อันนี้มันคืออะไรอ่ะเป็นไฟเหรอ
อุ้ย
อุ้ย ทำไมตกอ่ะ เราต้องโดดไปไหนอ่ะ
กระโดดช้าๆดึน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  ผ่านแล้วเด้อ พ่อแบงค์ถ้าเกิดพ่อแบงค์เจอนี่พ่อแบงค์ต้องตะลึง ถ้าเกิดพ่อแบงค์เจอนี่พ่อแบงค์ต้องตะลึงแน่
รอก่อนเป็นไฟเพราะแบงค์ยัง กระโดดไม่ผ่านเลย เฟรนช์ฟรายจ๋า
ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาแข่งต่อกัน เฮ้ยพ่อแมง
ปึ๊บ
ว่าไหร่พ่อเป็นจะมาเนี่ย
นี่ไงถึงแล้วนี่ไง โอ้โห อันนี้คืออะไรล่ะครับเนี่ย
หมู
มันน่าจะเป็นของสเต็กป่ะ ใช่ไหม
เฮ้ หมู
อุ้ยอันนั้นเป็นบาร์บีคิว
ที่อยากกินบาร์บีคิวอ่ะ
ห้ามโดนมั้งใช่ไหม
ไม่ใช่พ่อแบงค์พ่อแบงค์โดนไม้ก็ได้ พ่อแบงค์โดนไม้นี่ได้
ใช่เหรอ โดนไม้ได้จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวตัวแตกนะ
จริง แต่หนูอยากจะกระโดดเฉยๆอ่ะ
เหรอ
ใช่ลองดูดู
ไม่เอาอะผ่านมาแล้ว อ้าวทำไมมีซ่อมรถด้วยเนี่ย
นี่ไม่ใช่ร้านซ่อมรถ เนี่ยมีรถด้วย โอ้โหพ่อแบงค์
อย่าบอกนะว่าตกไปในรู
ห้าม ใช่ นี่ไง
<laughs>
พ่อแบงค์ห้ามไปโดนรูนะ
แบมมันไม่มีที่ save อ่ะ
เดี๋ยวพ่อแบงค์ก็ไปเซบ้า
มันไม่มีที่ save ตรงนี้เราเหยียบตรงนี้ได้ไหม แบม มาเร็ว ไป เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตรงนี้เส้นชัย ใช่ป่ะเฮ้ยยังนี่มีตรงนู้นอีกนี่ใช่ไหม เฮ้ยใช่สิเส้นชัยแล้ว เฮ้ยเรามาถึงเส้นชัยอีกแล้วแบมมาขอกด save ก่อนแล้วกัน ใช่ไหม
ทุกคนเราจะมาฉลองก่อนนะคะ
นี่นั่งฉลองเฮ้ยมีอะไรเนี่ย อุ้ย อย่างนี้ตันต้องขอกระโดดสูง <laughs> เฮ้ยแบม มานี่แบมมานี่วิ่งแข่งกันไหมล่ะ
โอเค
มาดิ
เข้าที่
มาอยู่ด้วยกันดิตรงนี้ประมาณอยู่ตรงนี้นี่
ตรงไหน
นี่ไง
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ย
ที่เดินมาเหรอ
ใช่
มาแกะกัน
ใครไปถึงสุดนู่นก่อนฮะ 1 2 3
<laughs> ถึงแล้ว หนุนถึงแล้วตายเลยเนี่ย
สรุปแบมสรุปให้เพื่อนๆฟังก่อนอันนี้ชื่อด่านว่า
ชื่อด่านว่า
The Dinner Obby
ใช่ แบงค์เรามาแข่งกระโดดกันไหมว่าใครจะกระโดดสูงกว่ากัน
ต้องไปเหยียบไปตัวนี้ก่อน
ห้ามขี้โกง
ไหนอะ
ห้ามขี้โกงพ่อแบงค์
อู้ยกระโดดแล้ว
ยังไม่เข้าที่ระวังไปเลยเข้าที่ระวังไป
เฮ้ยมันกระโดดข้ามมาฟากนี้ได้เลยแบม ใช่ใช่
เอ้าพ่อแบงค์
แบงค์ตัวแตกแล้ว ไหนแบมไปไหนเนี่ย
หนูอยู่นี่ เอ้ย it's a warning no
ไหนแบมมานี่สิ
อยู่นี่
ไหน <laughs> หนูกระโดดขึ้นมาข้างบนเหรอ
ใช่ ฉันอยากกระโดด ทุกคน
เดี๋
วันนี
ยวพาขึ้นไปหาปิดคลิปปิดอุ้ย
้ โอ้ย ทุกคนเราขอไปสปีดรันทุกคนเรายังไม่จบคลิปนะคะเราจะมา ฉลองการจบเกมแล้วนะคะ แบงค์
โอเค แบมมา
เรามาแข่งกระถากันก่อนไหม
แบมอยู่ไหนเนี่ย
พ่อแบงค์เรามาแข่ง
แบมกระโดดไปตรงไหนแล้วเนี่ยหาแบมไม่เจอ <laughs>
พ่อแบงค์เรามาแข่งกันไหมว่าใครจะมีเวทมนต์เยอะกว่ากัน
มาเดี๋ยว 1 2 3
หมายถึงเวทมนต์อันเนี้ย
เป็นหมดเลยอ่ะ
บันไดสูง
เฮ้ยแบมทำไมมีบันไดอ่ะ เฮ้ยทำไมแบมมีบันไดทำไงอ่ะ
มาเดี๋ยวหนูสอน
ไม่ต้องหรอกเพราะมันกระโดดก็ถึงแบมแล้ว อ่ะสรุป
ทุกคนคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่เราถึงเส้นชัยแล้ว
เราจะมาฉลองก่อนนะคะ แต่อย่างนี้เรา พ่อแบงค์มันเหมือนก้อนเมฆมากเลย
เหรอ
พ่อแบงค์เรามาแข่งกระถากัน เค 1 2 3
นี่เหรอ อืม
เดินบนนี้ได้เลย
<laughs>
ว้าว้า พ่อแบงค์ หนูว่าเรามาถึง เส้นชัยแล้ว
โอเค ไปบ๊ายบายเพื่อนๆกัน
ตอนนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมากดด้านล่างคลิปด้วยนะคะ ว่าอยากให้เราเล่นด่านไหนบอกได้เลยนะคะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย